Life is a moment in space. When dream is gone, it's a lonelier place. I kiss the morning goodbye, but down inside, you know we never know why. The road is narrow and long when eyes meet eyes and the feeling is strong. I turn away from the wall, I stumble, I fall, but I give you it all. I am a woman in love. I do anything to get you into my world and hold you within. It's a right I defend over.
พ่อสวัสดีค่ะวันนี้เตยพาเพื่อนมาทำงานนะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะลูก ตามสบายเลย
โอเค
Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un reste de racine. C'est un peu solitaire, c'est un éclat de verre, c'est la vie, le soleil, c'est la mort, le sommeil, c'est un piège entr'ouvert, un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chien qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond, la promesse de vie, c'est le souffle du vent.
กินอะไรกันมาหรือยังลูก
ยังค่ะ
ยังค่ะ
อันนี้แม่ทำของว่างมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจติวนะลูก
จ้ะ
ค่ะ เตยบ้านแกใหญ่จัง ถ้าฉันมีบ้านแบบแกก็ดีสิ
ไม่เห็นใหญ่เลยแกก็เหมือนคนอื่นนั่นแหละ
พ่อกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก ทำไมวันนี้กลับมาดึกจัง
ก็ตูนบอกแล้วนะคะว่าตูนไปทำรายงานบ้านเพื่อนมา
กินอะไรมาหรือยัง
กินแล้วค่ะ พ่อตูนขอเงินไปค่ายหน่อยสิ
เท่าไหร่
ก็ประมาณ5,000น่ะ
ได้อะไรทำไมมันแพงจัง
ค่าค่ายก็ราคาประมาณนี้แหละค่ะ พ่อจะถามอะไรเยอะแยะ พ่อจะให้หรือไม่ให้ ถ้าไม่ให้ตูนจะไปหาเงินด้วยตัวเองนะ
มาบอกไหม
บ้านเราก็ไม่ค่อยมีตังค์
ไป
ขอเวลา
พี่บูไหม
พ่อสักพักได้ไหม
ไข่ดาวไหม
ไม่ได้บอก
แพทก็จ่ายค่าค่ายยังอ่ะ
จ่ายแล้วอ่ะบ้านรวย
แล้วแกอะเตย
เราจ่ายตั้งนานแล้วแหละ
ฉันว่าฉันคงไม่ได้ไปกับพวกแกแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ แกมีปัญหาอะไรปะ
ก็บ้านฉันสิไม่ค่อยมีเงินเลย แกพอมีงานให้ฉันทำไหมล่ะ
อ๋อไม่อ่ะ งั้นแกมาทำงานบ้านเราปะล่ะ
แล้วพ่อแม่แกไม่ว่าเหรอ
ไม่หรอกเดี๋ยวเราคุยให้
Well, you done done me and I bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best test. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more.
จะเผาค่าค่ายค่าพนันบอล สงสัยต้องลักพาตัวแล้วล่ะ ฮัลโหลโบ๊ทมีงานใหญ่ให้ทำ
อะไรครับพี่
งานลักพาตัวเด็กคนหนึ่ง เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้
แล้วเงินอ่ะพี่
ไม่ต้องห่วงนะจบงานนี้มีเงินให้ใช้แน่นอน
โอเคครับพี่
ฮัลโหลนี่พ่อเตยใช่ไหม
พ่อ
เงียบ
พ่อ
นี่ผมอยู่บ้านร้างแล้วนะ นำเงิน50,000มา และอย่าพาตำรวจมานะ
เฮ้ยตำรวจมา
อย่าขยับ
Well, you done done me and I bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back
แกมีปัญหาอะไรปะก็บ้านฉันสิไม่ค่อยมีเงินเลย
before the cool done run out.
จะทำงานเลย
Giving it my best test, and nothing's gonna stop me but divine intervention.
5 4 3 2 คิว
I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more.
5
It cannot wait.
4 3 2
I'm yours.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย